โอ้โห ไฟสปอตไลท์โคตรสว่างอะ่ะ แถมเข้มด้วยนะครับ ไม่แยงตาด้วย โคตรเจ๋งอะ่ะ สวัสดีครับ ช่อง MotoGame Thai คลิปนี้นะครับ พูดเกี่ยวกับไฟสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวผมก่อนหน้านั้นนะครับ พูดก่อนหน้านี้ก่อนก็คือไฟสปอตไลท์ที่ติดมานะครับ ก็คือเป็นตัวยกเซตมาราคาประมาณ พันสอง พันสามร้อย นะครับ แล้วก็ซื้อไปแล้วนะครับ ใช้งานไม่ถึงเดือนก็เสียแล้วนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะ มันเสียข้างหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้ตัวที่สองนะครับ ก็คือเอ่อเพิ่มวัตต์มาอีกนะครับ แล้วก็อย่างก็คือเป็นตัวของแบรนด์kirin ด้วยนะครับ ก็ใส่ข้างละ ยี่สิบ วัตต์ แล้วใช้ไปพักหนึ่งนะครับ kirin เนี่ยคือมันทนนะ แต่ว่าคือไฟมันเข้มด้วย มี cut off ด้วย แล้วคือว่าแบตถ้าเป็นของเดิมอะแอมป์มันน้อยมาก ผมก็เลยเพิ่มเป็น สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ก็เลยมันพอใช้งานได้นะครับ แต่ว่าแบตมันค่อนข้างกินพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัววัตต์ของตัวไฟสปอตไลท์อ่ะมัน ข้างละ ยี่สิบ วัตต์ รวมแล้วเป็น สี่สิบ วัตต์ แอมป์ไม่ค่อยพอนะครับ ขนาด ห้า แอมป์แล้วยังไม่ค่อยพอใช้นะครับ จริงๆมันใช้ได้นะ แต่ว่ามันรับภาระนะครับ มันก็เลยทำให้ไฟค่อนข้างไฟอ่อนลงนะครับ ผมก็เลยซื้อมาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ จริงๆผมจะซื้อของkirinนั่นแหละ ก็คือเป็นรูป เอ็ม วัน แต่ว่าของหมดไง ผมก็เลยมาซื้ออีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็เป็นแบรนด์ของนี่ senlo นะครับ ก็คือเป็นรุ่น เอ็ม วัน เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ แตกต่างจากkirinเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะบอกว่าคือ ใกล้ของkirinมากเลยนะครับ แบรนด์ของเขาอ่ะก็คืออีกแบรนด์หนึ่งตัวนี้ ผมก็เลยลองใช้ดู เอ้ยโอเค แล้วก็พัดลมเสียงเงียบด้วย เนี่ยตัวเนี้ยผมก็เลยเปลี่ยนแล้วอ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ใกล้ๆเลย เปลี่ยนแล้วนะครับ ไอตัวขายึดเนี้ยผมก็รีวิวไปแล้วนะ ตัวยึดไฟเนี้ยขายึดไฟสปอตไลท์ของตัว wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แค่ตัว แอล อี ดี นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นของเวียดนามนะครับ ก็คือตัวนี้จะรอของค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ อ่ะเล่าต่อนะครับ ไฟสปอตไลท์เนี่ย คือเราใส่ไปแล้วมันไม่ติดนะครับ นี่เห็นปะมันไม่ติดนะครับ แล้วคือว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันแตกต่างจากkirinไหม คือมันใกล้เคียงมากเลยครับ แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยเหมือนคล้ายๆkirinมากเลยนะครับ ยี่ห้อ senlo เนี่ยคือจะบอกว่าเป็นรุ่น เอ็ม วัน เหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างที่แบรนด์นะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่า เฮ้ย ลองดูอีกแบรนด์หนึ่งดีนะครับ ก็ราคาแทบต่างกัน ไม่ถึงร้อยนะครับ ราคาใกล้เคียงกันเลย ตัวนี้อาจจะถูกกว่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันมีรับประกันด้วยนะครับก็คือตัวของ senlo นะครับก็รับประกันหนึ่งปีแต่ถ้าเป็นของ kirin เนี่ยน่าจะหกเดือนถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ามันแตกต่างประมาณนั้นนะครับ มันแตกต่างส่วนไหนอีกก็คือ kirin เนี่ยแบรนด์เขาอ่ะอาจจะคนติดชื่อเสียงมากกว่านะครับระดับหนึ่งแล้วแต่ตัวเนี้ยมันเป็นแบรนด์ใหม่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนักผมก็เลยเอามารีวิวดูเอ้ยเผื่ออาจจะเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งเลือกอีกแบรนด์หนึ่งเอ้ย kirin ของหมด รุ่น เอ็ม วัน มาเลือก เอ็ม วัน รุ่นนี้อีกแบรนด์หนึ่งลองดูนะครับสิบห้าวัตต์นะครับ ข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งสิบห้าวัตต์เหมือนกันก็เป็นคู่หนึ่งสามสิบวัตต์นะครับก็ เท่ากับตัว เอ็ม วัน อีก kirin รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ จำนวนวัตต์เหมือนกันเลยข้างละสิบห้าวัตต์เป็นสามสิบวัตต์นะครับสาเหตุที่ใส่ข้างละสิบห้าวัตต์เนี่ยมันพอดีจาก wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เนี่ยจ่ายแบตมันพอดีเป๊ะเลยนะครับถ้ามากกว่านั้นอ่ะมากกว่าสามสิบวัตต์ขึ้นไปอ่ะมันแบตไม่ค่อยพอแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อชาร์จแบตมือถือด้วยนะครับผมแนะนำแค่ติดไฟสปอตไลท์แค่ข้างละสิบห้าวัตต์เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าติดมากกว่านั้นเนี่ยค่อนข้างไม่พอแล้วก็เรื่องรีเลย์ชุดรีเลย์มีขายไหมมีครับแบรนด์ของเขามีขายเหมือนกันชุดรีเลย์ยกชุดมีขายแล้วก็ของ kirin ก็มีขายเหมือนกันคือสองแบรนด์นี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คือมีชุด รีเลย์ขายไปเลยนะครับแล้วก็ต่อสายไฟเข้ากับสวิตช์กุญแจได้เลยนะครับหรือว่าต่อเข้ากับแบตก็ได้ลองดูนะครับเพราะว่าเขามีวิธีสอนให้ก็เล่าเรื่องต่อนะครับมารีวิวไฟสปอตไลท์กันนะครับว่าหน้าตานะครับก็คือเป็นทรงกลมเนี่ย ทรงกลมนะครับแล้วคือว่าแสงเข้มเหมือนกันแล้วก็ cut off เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็ ลอง เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับผมขอสตาร์ทรถนะถ้าไม่สตาร์ทรถเนี่ยคือถ้าเปิดไฟทิ้งไว้โอกาสแบตมันจะหมดไวนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเสื่อมด้วย แนะนำให้สตาร์ทรถนะครับทุกครั้งที่เปิดไฟสปอตไลท์อ่ะ สตาร์ทรถปุ๊บไฟหน้าทำงานแล้ว อ่ะไฟหน้านี่คือไฟหน้าเดิมนะครับความสว่าง ผมเปิดไฟสูงก็ได้ อ่ะไฟสูงนะครับ นี่คือไฟหน้าเดิม ความชัดก็ ไฟนะครับตัวส่องถนนนี่เห็นปะ ประมาณนี้นะ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับส่องเข้าป่า ความชัดประมาณนี้นะคือมันยังไม่เข้มข้นพอนะครับอ่ะผมปิดไฟหน้าดู ปิดไฟหน้านะปุ๊บ นี่ ไฟสปอตไลท์ปุ๊บ อันนี้คือไฟต่ำนะครับไฟสปอตไลท์อ่ะเดี๋ยวผมปิดใหม่ปุ๊บ เปิดใหม่ปุ๊บนี่ โคตรเข้มอ่ะ เออโคตรเข้มอ่ะ จริง อ่ะเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฟังเสียงพัดลมนะ เดี๋ยวฟังเสียงพัดลม อันนี้คือที่ผมดับเครื่องคือมัน เสียงรบกวนไงเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไมค์ไปจี้ใกล้พัดลมดูอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดไฟสปอตไลท์ปุ๊บ อ่ะเราลองฟังเสียงพัดลมนะครับ นี่ไมค์จ่อเลยปุ๊บ เงียบอ่ะคือเงียบอ่ะเออโอเคอ่ะ เนี่ย คือไฟสปอตไลท์ของตัวรุ่น M หนึ่ง แบรนด์ของ senlo นะครับถือว่าทำมาดีเลยนะครับเนี่ยเข้มเลยนะครับ เข้มมากอ่ะ โคตรเข้มอ่ะ เออเนี่ยดู อ่ะไฟไฟสูงอ่ะไฟสูง ดูนะติดตะกร้าไหมไฟสูงนะครับไฟสูงไฟสปอตไลท์ปุ๊บ อ่ามันติดตะกร้านะครับ มันอาจจะ drop ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันติดตะกร้าถ้าเอาตะกร้าออกเนี่ย ก็ จะชัดมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าที่ผมติดแบบนี้คือ ซ่อนไว้นะครับอย่างน้อยแต่งให้มันดูเรียบร้อยแต่ถ้าแนวทางนะครับสำหรับผมนะ ถ้าอยากแต่งแบบ เอาติดตะกร้าหน้าอย่างเงี้ยผมว่าฉายได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะเป็นแนวทางคือจะติดข้างในหรือติดข้างนอกก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากฉาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดตรงตะกร้าข้างหน้านะครับอันนี้คือผมเก็บซ่อนไงเพราะว่าอยากเก็บงานเนียบๆนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูไฟนะครับนี่นี่นี่ไฟสปอตไลท์โอ้โห ยังหล่ออ่ะ อย่างเข้มอ่ะ อ่ะ ดู โคตรเข้มอ่ะ อ่ะผมเปิดไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้าก่อนเปิดไฟหน้าปุ๊บ นี่คือไฟหน้านะครับ แล้วลองดูเปิดไฟสปอตไลท์แข่งกับไฟหน้าปุ๊บ หืม โคตรเข้มอ่ะแล้วมี cut off อ่ะเห็นปะ เนี่ย ดูขอบฟุตบาทดูไม่แยงตา เออ แล้วเปิดไฟสูงไฟสปอตไลท์นะครับนี่ อย่างเข้มอ่ะโอเคครับประมาณนี้แหละรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับไฟสปอตไลท์ของตัว รุ่น M หนึ่ง นะครับแบรนด์ของ senlo เนี่ยใกล้เคียงกับ kirin มาก นะครับแต่ว่าเป็นแบรนด์ใหม่เฉยๆก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดูครับเอ้ยเผื่อเป็นแนวทางอย่างน้อยดีกว่า แบรนด์ no name นะครับก็คือแบรนด์ no name หมายถึงว่าอาจจะเจอของที่ ราคามัน ใกล้เคียงก็จริงนะครับแต่ว่ามัน ผมใช้แค่สองเดือนพังแล้วอ่ะคือเจอแบรนด์ที่ไม่ค่อยทนอ่ะนะครับและอย่างคือ cut off มันก็มีนะแต่ว่า พัดลมมันพังไปก่อนอ่ะมันไม่ค่อยทนนะครับผมแนะนำนะครับอีกทางเลือกหนึ่งนี่แบรนด์นี้แล้วก็กับ kirin นะครับ แบรนด์ senlo กับ kirin นะครับก็ เป็นแนวทางให้ดูนี่ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูครับเผื่อแบบเฮ้ย kirin แพงไปหน่อยนึงหรือว่าเออประกันน้อยไปมาเลือกอีกทางหนึ่งแบรนด์นี้นี่ senlo รุ่น M หนึ่ง เหมือนกันนะครับก็จะเป็นรับประกันหนึ่งปีราคาถูกกว่าหน่อยนึงแตกต่างประมาณห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปไฟสปอตไลท์มินินะครับ นี่ แสบตาเลยครับดู คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีมากมายนะครับ ก็รีวิวไฟสปอตไลท์นะครับของตัว wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า LED สาเหตุที่ทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า วัตต์เนี่ยแหละ ไฟสปอตไลท์สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าไฟสปอตไลท์เนี่ย คือผมแนะนำแล้วนะ ให้ใส่แค่สูงสุด สามสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ คู่หนึ่งก็ข้างละ สิบห้า วัตต์แล้ว ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ เนี่ย เครื่องทำงานรอบไม่ค่อยตกแล้ว แต่ถ้าจำนวนวัตต์เยอะมันจะดึงไฟมากเลยนะครับ ถ้า สามสิบ วัตต์ขึ้นไปอย่างเช่น สี่สิบ วัตต์ไปแล้วอ่ะมันจะดึงค่อนข้าง เครื่องรอบอาจจะ drop ลงก็ได้นะครับ ดึงไฟโหลดอะไรประมาณนะครับ โหลดอาจจะไม่มาก แต่ว่าถ้าใส่มากกว่านี้ก็ยิ่งโหลดเข้าไปอีกนะครับ ผมว่า สามสิบ วัตต์กำลังดีแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ ไฟสปอตไลท์มินินะครับ ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือไฟของ kirin แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นของ senlo นะครับ ก็เป็นรุ่น M1 เหมือนกันเลย มีประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็กดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละ ก็ลองเลือกดูนะครับ จะเลือกชุดรีเลย์ของเขาก็ได้ หรือว่าเราจะต่อรีเลย์เองแล้วแต่เลยนะครับ ก็มีชุดขายแยกหมดเลย ครบชุดแล้วนะครับสวิตช์ก็มีขาย มีหมดเลย ก็เหมือนกันเลยนะครับสองแบรนด์นี้มีประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ก็มีรีวิวไฟสปอตไลท์คลิปนี้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับว่าติดไฟกี่วัตต์ดีนะครับ ก็คือติด สามสิบ วัตต์นะครับ ผมแนะนำสูงสุดแล้วนะครับสำหรับ wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า LED นะครับ ไม่ว่าจะเป็น wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ หรือรุ่นตระกูล wave แล้วแต่นะครับ ที่แบตลูกเล็ก สิบสองโวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมรีวิวไปไฟสปอตไลท์ตัวของ senlo นะครับรุ่น เอ็ม วัน นะครับ ประมาณนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบายครับผม